สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามารู้จักเครื่องซักผ้า 2 ถังขนาด 9 กิโลนะครับ ตัวนี้ครับเป็นยี่ห้อ Haier รุ่น hwm-t90 oxe 9 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันตัวเครื่องนะครับ 1 ปี รับประกันมอเตอร์นานถึง 12 ปีเลยทีเดียวนะครับ จานซักก็กว้างขวางนะครับ ส่วนตัวปั่นแห้งนี่ก็ไร้กลิ่นอับนะครับ จะมีตัวตั้งเวลาซักนะครับ ได้ถึง 15 นาทีครับ แช่ผ้าได้ถึง 20 นาทีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โปรแกรมการซักนะครับสกปรกมากสกปรกน้อยนะครับ แล้วก็เทน้ำทิ้ง ส่วนตัวปั่นแห้งนะครับ ได้นานถึง 5 นาทีเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะบอกรายละเอียดของตัวเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็จะมีตัววงจรไฟฟ้านะครับ ส่วนในตัวเครื่องนะครับก็มีขนาดใหญ่นะครับ จานซักนี่ใหญ่มากนะครับ พร้อมแถมท่อน้ำทิ้งและท่อน้ำเข้า แล้วก็ขาตั้งมาให้นะครับ ตัวพัสดุก็แข็งแรงใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็จะมีแถมคู่มือแล้วก็ใบรับประกันมาให้นะครับ ส่วนมาดูตัวถังปั่นแห้งบ้างนะครับ ถังปั่นแห้งนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ เพื่อนๆ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แถมมีฝาปิดอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนในช่อง YouTube นะครับผมก็จะสอนวิธีการติดตั้งขามาให้ด้วยนะครับ แบบละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าการติดตั้งสะดวกมากๆเลยนะครับ มาดูการใช้งานจริงบ้างนะครับ ถือว่าการปั่นนี่แรงดีจริง ๆ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับคราบสกปรกนี่ออกหมดดีจริง ๆ นะครับ ส่วนการปั่นแห้งนะครับ ผมใช้เวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับ ถือว่าผ้านี่แห้งใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ฝากช่อง BlueZaa Channel นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ